บอสโน๊ตอีสานนครศิลป์พี่ชายที่แสนดีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกออกมาเคลื่อนไหวแล้วเกี่ยวกับประเด็นด้อมป้อนกุ้งเกิดอะไรขึ้นนะคะล่าสุดค่ะเห็นทางด้านผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะที่เป็นผู้หญิงอยู่วงหมอลำวงดังอย่างระเบียบวาทศิลป์นะคะได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวนะคะบอกว่าสาธุเด้อเพิ่นคอมเมนต์ด่าแล้วแล้วให้เพิ่นหลงฮักหาทางกลับบ่ได้แน่เด้อแฮชแท็กเปิดด้อมป้อนกุ้งซึ่งพอนะคะโพสต์นี้ผ่านไปบอสโน๊ตอีสานนครศิลป์หรือคุณมานิตทูแสงนะคะก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวค่ะบอกว่าสวัสดีด้อมป้อนกุ้งนะครับเจ้าของด้อมโดยนางนั่นล่ะมักทัวร์คือบ่บอกสาวกลายเป็นที่แบบว่าคอมเมนต์สนั่นแตกแตนเลยค่ะแต่แค่โพสต์ยังไม่พอค่ะล่าสุดนะคะทางด้านบอสโน๊ตนะคะก็ออกมานะคะพูดถึงประเด็นนี้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าบอสโน๊ตเองนะคะอยู่ในเหตุการณ์นั้นค่ะทุกคนซึ่งหลายคนถึงบางอ้อหลายคนก็เข้าใจแต่หลายคนก็ยังดราม่าไปถึงนางเอกในวงระเบียบวาทศิลป์อยู่นะคะซึ่งในทุกคนแอดมินน่ะก็จะเปิดคลิปบอสโน๊ตในบางช่วงบางตอนนะคะที่พูดถึงน้องเขานั่นแหละแต่อยากจะบอกแฟนคลับ เอฟ ซี นิดนึงนะคะทุกคนว่าด้วยความชอบหรือไม่ชอบเนี่ยเราไปบังคับใจใครไม่ได้นะคะแล้วก็ทุกอย่างนะคะมันสื่อออกมาภาพเป็นภาพออนไลน์ออกมาแล้วนะคะก็เลยแบบว่ากลายเป็นแฟนคลับหลายคนก็ถึงกับขั้นเลิกติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลิกติดตามบอสบิ๊กบอกว่า เอฟ ซี บอสบิ๊กไม่น่ารักเลิกติดตามนะเราติดตามน้องผู้หญิงมานานแต่พอเราเห็นน้องเขาเจอดราม่าแบบเนี้ยเขาก็เลิกติดตามบอสบิ๊กอันนี้อันนี้เป็นคอมเมนต์บางส่วนเนาะทุกคนบางส่วนก็ถึงขั้นไปดราม่าถึงน้องคนนี้นะคะแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่น้องเขาก็ต้องรับมือกับรถทัวร์นะคะทุกคนรับมือกับรถทัวร์แต่ว่าอะไรก็ตามแต่นะคะที่มันเป็นพื้นที่ของน้องเขาเราเข้าไปอ่านอยู่เมื่อเช้าเนี้ยหลายคนก็ยังนำรถทัวร์ไปลงที่โพสต์ของน้องเขาอยู่แต่ในเจตนาของน้องเขาก็คือแบบว่าเอ่อเหมือนกับว่าเรื่องดราม่ามันเกิดขึ้นมาแล้วล่ะเออก็ถ้าถ้าเป็นดราม่าไปแล้วหลายคนที่เห็นใจนะคะอยาก support จะจะเปิดด้อมป้อนกุ้งก็ได้อะไรเงี้ยก็ประมาณพูดเล่นไปนั่นแหละเนาะทุกคนอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะทุกคนขออนุญาตฟังคลิปเสียงฟังคลิปบางช่วงบางตอนของบอสโน๊ตอีสานนครศิลป์กันค่ะว่าออกมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นนี้และจะเคลียร์กันอย่างไรนะคะอ่ะแล้วก็รบกวนแฟนคลับ เอฟ ซี คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปพร้อมกับคลิปบอสโน๊ตค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งตาหนุ่ม กลางเล็บอ่องฉันไม่ได้กลางปกป้องนางด้วยเอาตรงๆผมไม่ได้ปกป้องนางนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์เพราะผมรู้จักน้องคนนี้เออผมแบบพอรู้จักน้องคนนี้แล้วมันก็บ่มีอย่างเลยแล้วมันก็เป็นไปบ่ได้น้ำฉันรู้จักน้องฉันดีน้ำฉันก็เพิ่งรู้จักนางอันนี้อยู่ ฉันไม่ได้ปกป้องแต่ฉันรู้สึกว่ามันบ่ได้อีหยังแต่ฉันบ่ ฉันก็เพิ่งรู้ว่านาง นางมักแบบนี้ แต่อยากจะบอกนางว่าอย่าล้อเล่นกับระบบโตเกียวนะลูกก็หูอยู่ว่าสิเป็นแบบนี้แต่ก็หูว่าสิมักทั่วขนาดนั้น สิเก่งขนาดนี้ บ่หูว่านางสิจิตแข็งคักปานนี้บ่ได้มองภาพแต่บ่รู้คือมันไม่มีอะไรไม่อยากให้เราไปด่าเขาประเด็นน่ะนะมันบ่ได้มีหยังแต่บัดบ่รู้บัดนี้มานั่งมัก นางเป็นลูกน้องเก่าข่อยข่อยเป็นคน ให้นางเลือกว่าเธอสิรับงานหรือเธอจะออกจากวง ฉันนี่ก็แรงคือกัน ข่อยนี่ก็แรงคือกัน ใครเปิดดอมป้อนกุ้งบนนะโอ๊ย เศร้าสิมาดอมป้อนกุ้งป้อนดากอีหยัง สิมาดอมป้อนกุ้งป้อนหยัง ผุนผู้บาลฟินแลนด์เหมือนเขาสวีทกันกับน้องอัพน้องหยังพุ่นนะเขาม่อมเหล่ากันสุดฤทธิ์พุ่นนะโอ้โอ้โอ้แต่ละคนผู้ใหญ่บ้านกันแรงอีนี่กันแรงเลิศ โอ้ยเปิดดอมป้อนกุ้งเอง <laughs> อยากได้ อยากขึ้นสิอยากได้ เอฟ ซี ค่ะขึ้นสิอยากให้เขาอ่ะกินใส่เจ้าของค่ะ สิมาดอมป้อนกุ้งพุ่นน่ะเจ้าบองไม่ยี่หน่องพุ่นน่ะ บุย นางจะเอามือเข้าไปกำมือบอสเขาก็ได้โอกาสแล้วเนาะเขาก็อยากได้เขาก็อยากได้ดราม่าเขาเคยสุย่างแล้วเนาะโอกาสได้ผู้ใหญ่บ้านเอิญไปในไรสดหรอแหมก็สิว่าเออมีคนกูสิดราม่ากันนะมีคนติดตามกูมีคนเออโน่นนี่นั่นนั่นก็สิมากแล้วเนาะ ฉันก็บอกฮู้ว่าซุ่มศิลปินเนี่ยเป็นแบบนี้หาสงหาแสงหาดามงดามาหาเจ้าของฉันก็บอกฮู้ว่าศิลปินมันเป็นแบบนี้เนาะสูหาทรงหาแสงเนาะสู ปกป้องเขาจนเอาทั่วมาลงยายแบมเธอก็ชอบค่ะยายแบมทุกคน win win ค่ะ ทุกคน win win ค่ะ engage ดีมากค่ะอินนอยกับเก่งเพราะอินนอยนั้นฉันไม่ได้ปกป้องไปทั้งนั้นค่ะฉันพูดตามเนื้อผ้าที่ฉันเห็นในงานค่ะและฉันก็รู้จักนิสัยนางค่ะ มันก็ไม่ได้มีอย่างอีหลีเพราะซิมหูกันกับป้อนกุ้งกันยำยำขนาดป้อนกุ้งกัน หลังๆมาเนี่ยทนแรงทนกระแสไม่ไหวค่ะ จนต้องได้ซื้อเสื้อหนังแจ็คเก็ตหนังมาใส่ค่ะ โอเคบ่ค่ะ บอกความจริงก็จะสร้างข่อยอีก ซ้ำกันปุ๊บพยักหน้าให้กันพยาบาลที่เรียกพยักหน้าให้อีน้อยนั่น อีอีน้อยกันหนาล่าอีน้อยกับว่าเออเอิญเอิญฉันไม่หยังวะพยาบาลที่เรียกเลยซิมใส่หู อันเดี๋ยวอัน เดี๋ยวไอ้สิป้อนกุ้งเด้อเธอเล่นตามบทเด้อ ป้อนกุ้งกันตับ ทัวลง เอนเกจเมนขึ้นยายแบมแบมตัดคลิปไปลงคนเบิงสามสี่ล้านยายแบมแบมได้เงิน ทัวลงอีนั่นเอนเกจนั่นก็ขึ้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ขึ้น วินวินกันทั้งสองฝ่ายค่ะสามฝ่ายค่ะเบิ้งเขาซิมหูกันแล้วเขาก็ป้อนกุ้งกันไผ่ผู้เขียนบทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเขียนบทค่ะบอสโนตเป็นคนเปิดโปงค่ะ บอสโนตหมั่นไส้ค่ะบอสโนตขอเปิดโปงค่ะต่อไปนี้จะทำอะไรอย่าให้อย่าให้พี่รู้นะคะถ้าพี่รู้พี่เปิดโปงหมดนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่อุตส่าห์ไลฟ์สดแหกปากเมื่อวานค่ะ กูศูนย์มักทั่วก็บอกกู แบมแบมตัดคลิปไปลงคนดูสามหมื่นกว่าแบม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 ได้เงินร้อยเหรียญค่ะแบมแบมนั่งยิ้มนั่งกระดิกขาสิ แบมแบมนั่งกระดิกขายิ้ม ทั่วโลกดีใจแบมแบมดีใจนั่งปรบมืออยู่คนเดียวต่อหน้าสื่อกับโพดดามาดาหยังจังสั่นจังสี่หลังซื้อแบมแบมกระดิกขาค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะแบมแบมชอบดราม่าค่ะเวลามีดราม่าผู้ติดตามแบมแบมขึ้นค่ะแบมแบมชอบมากค่ะ ป้อนทุกคนพยาบาลป้อนทุกคนป้อนฮอตบอยซีได้ใช่ป้อน ป้อนทุกคนครับกุ้งครับ ใช่แมนมาที่หนึ่งเพราะว่าแมนทำให้บอสโนตลดความ ลงได้ ฉันจะไปดูซิกแพคน้องแมนฉันจะแลกเงินไปจากสามแสนแจกมันคักๆกูสิยัดใส่คักๆเลยกูสิเอามันคักๆคอนเทนต์มันคักๆเลยกูศูนย์ ไม่เลยไม่ได้กระชับมีกระชับอย่างจะเม็ดเลยพอเมาเหล่าแล้วก็ไม่ได้ต่อยกันจักเทือบอสโนตแกวอหยอกวอเรียนยัดจริงจังกันหลาย โอ้อีหลี ใครที่ไหนฉันหูนะ ฉันหูหมดนะอันไหนเขียนบทประพันธ์โดยผู้ใดนะเพื่อเรียนตามบทนะได้อีหยังแน่นะ ฉันจะไม่ยอม ให้มูเจ้าได้ผู้เดียวฉันต้องได้น้ำเอาสิ ไปเบิ้งคลิปอันหมอกรวินนางเรือมาในเปียงบักเบนไปท้ายน่ะ ไปเบิ้งไม่ได้คลิปเป็นล้าน จะไปเบิ้งคลิปบักเบนท้ายไปลงกับหมอกรวินนางเรืออยู่ในอยู่ในแพร่อะไรอย่างเงี้ยมีแต่คลิปห้าหกเจ็ดแสนคลิปเป็นล้านนะคะ แบมแบมตัดคลิปไปลงดราม่านิดน้อยผสมปนเปนิดน้อยคนไปดูแบมแบมตอนนี้ไม่ใช่สี่ห้าล้านแล้วเหรอแบมแบมอยู่อย่างเงี้ยกระดิกขานับเงินปรบมือ หลังกล้องแบมแบมยิ้มมีความสุขหน้ากล้องแบมแบมโพสดราม่าโพสโศกโพสเศร้า นั่นเห็นไหม เอ็นเกจดีมากค่ะเอาอีกเอาอีกอืมมูเจ้าเป็นเหยื่อการตลาด มูเจ้าเป็นเหยื่อโซเชียลบ่ได้เด้เขาต้องมีสติเด้ อีน้อยๆนั่นก็มีคนไปเอ็นเกจขึ้นมีคนไปซ่องอีน้อยๆเป็นเมนดาเอ็นเกจขึ้นคนแช่ไปเขาดาเอ็นเกจอีน้อยๆนั่นขึ้นคนติดตามพุ่งทะยานจากคนติดตามมือละสองคนเพิ่มเป็นมือละหมื่นคนอีน้อยๆนั่นตบมือ ไผเขียนบทประพันธ์ นามปากกาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ นี่คือความเก่งของเขา โอ้ยกูอยากหัว พี่น้องข่อยก็บอกเนื้อผมว่ามีสนาเด้อข่อยก็ปั้นไปเนี่ยแต่มันเรื่องจริง ทักไปถามนี่แหละแบมแบมได้เงินจากเหรียญคลิปนะ อีหยังบอด น้องบอมีเงินบอดก็ซื้อให้น้องแน่บอดมีเงินหลายจ้า ซื้ออีหยังล่ะแม่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านว่ามีเงินผู้ใหญ่บ้านทำทุกอย่างเงินสดหมดนะคะ อย่ามาว่าน้องฉันไม่มีตังค์นะคะหมิ่นประมาทนะคะ ผู้ใหญ่บ้านซื้อทุกอย่างเงินสดหมดนะคะบ้านที่กรุงเทพก็เงินสดนะคะซื้อภายในห้านาทีนะคะ คนมีเงินเขาไม่คิดเยอะนะคะ เห็นไหมเพจผู้ใหญ่บ้านดูหมอขับเรือคนดูล้านกว่าแล้วเห็นไหมฉันพูดผิดไหมทุกคลิปบักเบนจะไปตัดต่อเมื่อไปกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทุกอย่างคือคอนเทนต์เมื่อค่ะ นอกจากบอกเรื่องในใจแล้วเราจะบอกว่าหามทายเด้อ ข่อยบอกความจริงมุจกว่าข่อยปั้นโอเคงานบอลนไปแล้วนะฝากทุกคน happy birthday ภูผาด้วยนะ สวัสดีครับด้อมปั้นกุ้ง